สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสร้างมั่งวันนี้ผมจะพามาดู งานเรือใหญ่อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นงานที่เรียกว่า เพลาใบจักรนั่นเอง เจ้าตัวนี้เนาะมันไม่ได้ชำรุดมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เนื่องจากการชำรุดตามอายุการใช้งานนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าการเอาเพลานะครับมากลึงนะครับกลมในบริเวณที่เรียกว่าบูสเพลาใบจักรนะครับ ในส่วนของเนื้อโลหะนะครับ เพราะว่าเวลาเขาใช้ไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดการสึกหรอ มันไม่กลมนะมันไม่กลม <laughs> เขาก็เลยเอามากลึงนะครับ ล้าง ให้มันกลมนั่นเองเนาะมันจะได้เขาเรียกว่า smooth หรือสมดุลนะเวลา เครื่องยนต์เวลาเรือนะครับเขาทำงานนั่นเอง เจ้าตัวนี้ความกว้างนะครับ ความโตแล้วกัน ความโตนะครับอยู่ที่ 30 เซนนะครับแล้วก็ความยาวอยู่ที่ 12 เมตรด้วยกัน <laughs> ความยาวขนาดนี้นะครับ จะไปหาเครื่องกลึงขนาด ใหญ่ขนาดไหนเนาะแต่ที่นี่มีนะครับมีเครื่องเยอะเครื่องกลึงขนาดกลางนะครับ แต่เขาใช้ 2 เครื่องนะต่อตูดชนกันนะอันนู้น เครื่องนู้นก็ของสวีเดนนะครับ เครื่องสวีเดน อายุก็ 96 ปีนะครับ เครื่องกลึงเครื่องนี้ เครื่องนู้นไม่ใช่เครื่องนี้นะ แล้วก็เครื่องกลึงเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องจีนนะครับ ผลิตเมื่อปี 1992 ประมาณนั้นแหละ ผมไปดู nameplate มาแล้ว 2 เครื่องนะ2เครื่อง ต่อตัวชนกันเลยนะครับ แล้วก็จับศูนย์หากัน กลึงทีเดียวนะครับสองใบมีดเนาะสองใบมีด ฟับนี่อีกหนึ่งใบนะครับหนึ่งใบมีด กลึงพร้อมกันเลยเนาะฝั่งนู้นก็อีกเครื่องหนึ่งนะอีกหนึ่งใบมีด <laughs> ก็เป็นงานเขาเรียกว่า งานช่างนะครับที่ต้องการ ความชำนาญนะความเชี่ยวชาญสูงเติบนะฮะเกี่ยวกับงานกลึงเป็นไง มันใหญ่นักใช่ไหมมันยาวนักใช่ไหมนะครับเอาเครื่องกลึง2เครื่องนะครับมาชนกันเลยนะครับ ก็เท่าที่ผมเคยนะเคยไปตามอู่ต่างๆ เกี่ยวกับงานซ่อมเรือในประเทศไทยเนาะในประเทศไทยก็ไปมาแล้วหลายอู่เพิ่งเห็นอู่นี้อู่แรกนะครับที่ทำแบบนี้ <laughs> เอาเครื่องกลึง2เครื่องนะครับมาต่อชนกันไง12 เมตรนะ12 เมตร อ่ะแค่นี้ละกันวันนี้ คลิปสั้นๆไม่มีอะไรมาก พามาชมเฉยๆเนาะงานเพลาใบจักรนะครับอ่ะต่ออีกสักนิดนึงก็แล้วกัน เครื่องกลึงไซส์นี้นะครับเครื่องกลึงไซส์นี้ มันราคาสูงไหมนะครับบอกได้เลยนะครับต่อให้เป็นเครื่องกลึงมือสองราคาไซส์นี้ก็2เครื่องนี้นะครับตกเป็นล้านนะครับตกเป็นล้าน ราคาก็หลักล้านบาทแต่ทีนี้ผมไปถาม เขาเรียกว่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนาะเขาก็ให้ข้อมูลว่า กลึงงานนะครับเพลาใบจักรเนาะ แค่3ครั้งนะครับ3ถึง4ครั้งเนี่ยไซส์นี้นะครับไซส์นี้เลย ก็ได้ค่าเครื่องกลึงคืนแล้วนะครับคืนแล้ว <laughs> ประมาณนั้นแหละนะประมาณนั้น <laughs> ก็ ที่เหลือก็คือกำไรนะครับที่เหลือก็คือกำไรแต่งานก็ไม่ได้มีบ่อยนะครับใน1ปีเนาะก็จะมีงานประมาณ2หรือ3ครั้งนะครับบางปีไม่มีเลยนะครับบางปีบางครั้งนะครับ3ปีถึงจะได้กลึงครั้งหนึ่ง <laughs> การลงทุนมีความเสี่ยงประมาณนั้นแหละอ่ะขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ เนาะแต่ความจริงผมก็ถ่ายไว้หลายๆคลิปแล้วล่ะ แต่ไม่ได้เอาลงนะไม่ได้เอาลงเนื่องจากนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะมากมายติดช่วงท้ายปีนะครับยังไงก็ เดินทางกลับบ้านเนาะต่างจังหวัดด้วยความปลอดภัยทุกคนทุกท่านแล้วกันกับคลิปสุดท้ายของปีนี้ผมก็จะกลับบ้านนะครับที่ต่างจังหวัด <laughs> ไปเขาเรียกว่าติดชึ่งติดชึ่งนะครับไปปล่อยผีแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กินเลี้ยงเนาะในครอบครัวนะครับในครอบครัว แค่นี้ละกันสวัสดีครับ